สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับและเชียร์นะครับ <laughs> การทาสีอ่ะไม่ใช่นะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครบ้างนะก็เป็นประโยชน์สำหรับเจ้าของบ้านและก็ช่างนะที่จะเลือกนะเลือกใช้แล้วก็ มีข้อพิจารณาอะไรบ้างนะในการที่จะทำสีนะสีภายนอกกับภายในก็อาจจะมีข้อพิจารณาแตกต่างกันบ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยสีภายนอกอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้ต้องการความเรียบเนียนเนาะแต่ภายในต้องการความเรียบเนียนนะเดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูนะครับปึ๊บถ้าแบบว่าฉาบใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับเป็นอย่างนี้เลย มันยังไม่เนียนนะแต่ว่าจะดูจุดที่เนียนก็มีนะที่ทาทา รองพื้นไปแล้วนะทาไม่ได้ทาจริงก็ทาแล้วเป็นอย่างนี้ไหมครับมันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนเหมือนผู้หญิงยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งหน้ายังไม่ได้รองพื้นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทำไงดีล่ะถ้าเป็นภายในนะถ้าซีเรียส ซีเรียสนะก็คือเขาจะใช้เขาเรียก skim coat นะ skim coat ก็คือพวกใช้ปูนมันมีหลายยี่ห้อแหละ skim coat นะครับมาทาก่อน ทาแล้วมันจะเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวพามาดูอืมตรงไหนเนาะทาแล้วมันก็จะเป็นเหมือนมี มีอะไรมาเคลือบตรงเนี้ยนะครับปาดปาดนะ ทาเนี่ยมันก็จะแบบว่าเรียบเนียนขึ้นนะเวลาทาสีรองพื้นและทาสีจริงเนี่ยมันจะมีความเรียบเนียนมากกว่ากัน นะครับแต่ถ้าอันเนี้ยมันก็จะอาจจะเนียนได้ประมาณไหนนะเดี๋ยวพาไปดูนะตรงนี้เนี่ยเราก็รองพื้นนะไม่ได้ skim coat เพราะว่าเป็นภายนอกนะครับ อ่าจะเห็นว่าตรงเนี้ยเห็นไหมครับจะเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้เห็นไหม นี่ทารองพื้นไปแล้วนะอ่ายังไม่รวมรอยแตกนะรอยแตกแล้วทีนี้พอทาสีจริงเนี่ยมันก็จะเนียนขึ้นนะแต่มันจริงๆมันเป็นริ้วๆอย่างนี้แหละพอสักพักมันก็จะแบบเหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ โดนดูดซึมเข้าไปมันก็จะเป็นผิวเป็นแผ่นๆนะอ่ะดูอย่างนี้นะครับ นี่นะครับแต่ว่าถึงอย่างไรมันก็ยังไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่ต้องพิจารณาคือว่าไอ้พวก รอยแตกร้าวต่างๆเนาะรอยแตกร้าวต่างๆเนี่ย มันก็มีเทคนิคในการที่จะเขาเรียกว่าโป๊หรืออุดนี่แหละโป๊โป๊สีสีโป๊ อุดเนี่ยนะครับซึ่งก็มี อยู่หลาย หลายวัสดุที่จะเลือกใช้นะครับแต่จริงๆก็อ่าอย่างนี้นะ เห็นไหมครับอันนี้ทาแล้ว เนี่ยมันก็จะก็เป็นประมาณนี้แหละเพราะว่าผิวมันไม่เรียบ นะก็ต้องมาเขาเรียก skim นะถ้า skim เนี่ยมันก็จะแบบ พูดง่ายว่า skim ก็คือ coat coat ผิว coat เคลือบผิวให้มัน มีความเนียนอีกทีนะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นปูนชนิดที่เรียกว่าปูนลูกดิ่งบ้างปูนอะไรบ้างเนี่ยเนาะสำหรับ skim coat ซึ่งมันมีหลายยี่ห้อนะผมเผอิญนึกได้แค่นั้น นะครับซึ่งถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้สีเนี่ยทาออกมาเรียบนะครับดูนะครับอันนี้รองพื้นใช่ไหมกับสีจริงทับหน้าไปหนึ่งรอบ นะลองดูความแตกต่างนะครับ ก็คือมีเนื้อสีมากขึ้นนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเนื้อสีมากขึ้น ดูไกลๆถึงจะเห็นเนาะมันจะมีเนื้อสีมากขึ้น อ่าเห็นได้ชัดเรื่องนี้นะอันนี้รองพื้นอย่างเดียวอันนี้เอ่อ อันนี้รองพื้นอย่างเดียวอันนี้ทารอบที่หนึ่งเนาะ ถ้ารอบที่สองเนี่ยก็จะสวยยิ่งกว่านี้นะครับ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยการรองพื้นเนี่ยมันก็มีเอ่อต้องดูไปบอกเขานั่นแหละว่าเป็นปูนเก่าปูนใหม่นะอันนี้เป็นปูนใหม่นะครับก็จะเป็นเอ่อเป็นสูตรน้ำนะอันนี้เป็นน้ำหมดเลยเป็นสีน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวดูชัดเจนตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้รอบที่หนึ่งนะทับหน้ารอบที่หนึ่งเดี๋ยวเขาต้องทับ อีกรอบหนึ่ง นะครับอันนี้รองพื้นอย่างเดียวเห็นไหมครับก็จะมีความแตกต่างกันคราวที่แล้วบอกไปละเอ่อเวลาที่จะโป๊อุดนะครับใช้อะไรก็ใช้เอ่อ ที โอ เอ สามศูนย์สอง เนาะ จริงๆก็มียี่ห้ออื่นอีกนะไม่ใช่มียี่ห้อ ที โอ เอ อย่างเดียวนะยี่ห้ออื่นก็มีนะครับส่วนสีเนี่ยสีอะไรอ่ะดูนี่เลยสีนี้ก็ค่อนข้างเป็นสีที่ ไม่แพงไม่ถูกจนเกินไปนะ นี่ยี่ห้อนี้เลย อันนี้เขาก็บอกว่าใช้ได้ทั้งภายในภายนอกนะครับ อืม ทำไมอ่ะก็คือหมายความว่า ภายในมันก็ไม่โดนแดดเนาะภายนอกมันก็โดนแดดแต่นี้บอกว่าได้หมดนะครับก็เดี๋ยวนี้สีมีหลายแบบนะสีสะท้อนความร้อนสีอะไรมีเยอะเลยก็แต่ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อืมแต่ก็ สำคัญก็ตรงตรงรองพื้นนะกับตรง โป๊อุดรอยแตกร้าวอย่างเงี้ยนะครับส่วนนี้จะเป็นสำคัญนะครับส่วนอื่นๆก็ ก็อยู่ที่การทาเนาะให้มันเรียบเนียนส่วนใหญ่เขาก็กลิ้ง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 ลงมาเอาเหมือนเอา เอาสีไปป้ายอย่างนี้แหละนะครับอืม ครับอ่ะ ดังนั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ มีคอมเมนต์มีคำถามนะครับก็ติดตามใน ไม่ใช่ติดตามนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ